ช็อตนี้ใจบางมาก เป้ย ปานวาด สวมทูพีซสีรุ้งสดใส แอฟ ทักษอร ยังเข้ามาคอมเมนต์ เป้ย ปานวาด ปล่อยพลังออร่าความขาวบวกความเซ็กซี่ในชุดทูพีซสีรุ้ง คุณแม่ลูกสองสวยเป๊ะสุดๆ เอวสับบางเฉียบจริงๆ คุณแม่ลูกสองที่นับวันความสวยยิ่งทวีคูณมากๆ สำหรับนักแสดงสาวเป้ย ปานวาด ภรรยาสุดที่รักของป๊อป นิธิ ปัจจุบันเป็นคุณแม่ลูกสองน้องโปรด หนุ่มน้อยวัย 11 ปี และน้องปารินวัย 5 ขวบ ที่วันนี้เธอทุ่มเวลาส่วนใหญ่ในการดูแลครอบครัว และยังเจียดเวลามาเล่นละคร ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันอีกด้วย แม้เธอจะดูแลครอบครัวเป็นหลัก แต่เรื่องความสวยความงามนั้น บอกเลยว่าสาวเป้ยไม่มีวันพักแน่นอน เพราะคอนเซ็ปต์ผู้หญิงอย่างอยู่สวยนั่นเอง จะเห็นว่าเธอสวยขึ้นทุกวันจริงๆ แถมหุ่นยังเป๊ะอีกด้วย ล่าสุดสาวเป้ยกลับมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่ เผยให้เห็นความเป๊ะความแซ่บในชุดทูพีซสีรุ้ง โชว์เอวสับบางเฉียบ บอกเลยว่าสวยจริงๆ หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆ รวมถึงสาวแอฟ ทักษอร ที่ยังต้องขอเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเลย เป็นภาพของอีโมจิไฟลุก และภาพนี้เองฝีมือช่างภาพคือน้องโปรด ลูกชายของแม่เป้ยนั่นเอง ฝีมือเฉียบมากๆ ปรบมือให้เลย หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ